สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Eternal กันต่อดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดกันอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกัน แล้วเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะพักเรื่องของ Eternal กันบ้างนะครับ ไปดูเรื่องราวซีรีส์ใหม่ของ Marvel ที่ได้ประกาศออกมากันแบบว่าเต็มไปหมดเลยดีกว่านะครับ มี She-Hulk มี Moon Knight มีอะไรโอ้โหมากมายมหาศาลมี Groot ด้วยนะ เยอะมากๆจริงนะครับผมแล้วเดี๋ยวดูกันพรุ่งนี้แล้วกันในวันนี้นะครับผมก็มาคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของ Eternal อีกสักเรื่องหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับรู้กันก็แล้วกันนะครับ โดยเรื่องราวนี้ที่เราจะพูดกันเนี่ยนะครับผมผมมั่นใจเลยว่าหลายๆคนเนี่ยต้องมีคำถามนี้อย่างแน่นอนครับ หลังจากที่ดูเรื่องราวของ Eternal มาและเนื้อหาต่อจากนี้เป็นต้นไปจะมี spoil นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเองหากใครยังไม่ได้ดู Eternal มาเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าท่านผู้ชมนะครับผมไปดูหนังกันมาก่อนก็จะเป็นการดีนะครับไม่อย่างนั้นจะถูก spoil เอาโอเคนะครับผมทีนี้เองเนี่ยเรามาเริ่มพูดเริ่มเข้าเรื่องราวกันเลยดีกว่าครับ ประเด็นของคลิปในวันนี้เนี่ยก็คือ Celestial เนี่ยนะครับผมเป็นผู้สร้างตัวของ Eternal มาถูกไหมแล้ว Eternal เองเนี่ยก็เหมือนหุ่นยนต์ถูกไหมนะครับผมเพราะฉะนั้นหลายๆคนเองดูหนังจบมาแล้วเนี่ยก็เสียอกเสียใจนะครับผมกับการตายของ Eternal หลายๆตัวเลยนะครับแม้แต่ตัวของ Ikaris เองก็ตามเนี่ยก็ยังมีคนที่เป็นแฟนคลับ Ikaris นะครับผมเสียอกเสียดายอยู่ถูกไหมแต่แบบว่าคนที่น่าเสียดายที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็นตัวของกิลกาเมสนะครับที่ดูจะมีคนชอบเยอะที่สุดเลย นอกจากนี้ก็ยังมีตัวของ Ajak ที่ตาย หลายๆคนเนี่ยก็ได้ถามผมกันเข้ามานะครับผมว่า Celestial เนี่ยมันจะชุบชีวิตตัวของ Eternal ขึ้นมาได้ไหมนะครับแล้ว Eternal ที่ตายไปแล้วเนี่ยมีโอกาสกลับมาอีกไหมนะครับผมคำตอบนะครับตอบได้สั้นๆแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะครับคำตอบก็คือมีนั่นเองครับผมมีโอกาสกลับมาอย่างแน่นอนนะครับเพราะอะไรนะครับผมเรื่องนี้นะครับเกี่ยวข้องโดยตรงกับเรื่องราวของนักแสดง MCU นั่นก็คือตัวของนักแสดงที่แสดงเป็น Ajak นะครับผมตัวจริงเนี่ยชื่อว่าซาลมาฮาเยกนะตัวของเธอเนี่ยนะครับผมมาแสดงหนัง Marvel เนี่ยเฮ้ยมันก็แบบเป็นอะไรที่แสดงออกมาโอเคเลยถูกป่ะดีมากๆเลยนะครับแล้วท่านผู้ชมเองก็คงจะเห็นนะเนาะว่าแบบ Ajak เองอ่ะมันไม่ค่อยมีบทเลยอ่ะออกมาแป๊บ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 ก็ตายไปแล้วนะครับผมแต่นะครับตัวของซาลมาฮาเยกนะครับผมได้เปิดเผยออกมาว่าตัวของเธอเองเนี่ยนะครับผมได้เซ็นสัญญากับ Marvel เนี่ยไม่ได้เซ็นเอาไว้แค่หนังเรื่องเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับผมแปลว่าอะไรครับแปลว่าในอนาคตเนี่ยนะครับผมตัวของเธออาจจะกลับมาได้นะครับแล้วทำไมตัวของเธอถึงกลับมาได้อะไรอย่างนี้จะกลับไปเป็นบทอื่นได้ไหมเพราะอย่างตัวของเจมม่าชานเนี่ยผู้ที่รับบทเป็นเซอร์ซีเองอ่ะก็เคยนะครับผมแสดงในมาเวลมาก่อนแล้วถูกปะไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยมาเป็นบทแรกอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเองซามาฮาเยกอาจจะกลายเป็นบทอื่นอาจจะกลายเป็นเอเลี่ยนสักเผ่าพันธุ์หนึ่งในจักรวาลก็ได้แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมรอฟังกันอยู่แล้วกันนะครับว่า Eternal เนี่ยมันคืนชีพได้ไหมนะครับก็เรียกได้ว่าง่ายมากๆครับคืนชีพได้นะครับผม แน่นอนแหละใน comic เนี่ยคืนชีพได้นะครับแล้วก็ต้องคืนชีพผ่านเครื่องด้วยนะครับผมซึ่งมันก็เหมือนจะ adapt มาอยู่ในหนังอะเนาะตอนที่เราได้เห็นฉากที่ World Forge เนี่ยนะครับผมเราก็ได้เห็นแล้วล่ะว่าเฮ้ยไอพวก Eternal เนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างมาโดย Celestial แล้วนะครับผมความทรงจำของพวกเขาเนี่ยก็ถูกเก็บเอาไว้นะครับใน World Forge เนี่ยหมดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการชุบชีวิตง่ายนิดเดียวครับก็แค่เอาหุ่นมาใส่ความทรงจำปุ้งเข้าไปก็มีชีวิตใหม่มาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเอแจ็คนะครับผมมีตัวตนมาแล้วกี่พันล้านปีก็ไม่รู้นะครับก็เรียกได้ว่ามีความทรงจำเก็บเอาไว้ใน World Forge อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับผมก็กลับมาได้ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรแล้วก็ไม่ใช่แค่ Ajax นะ Eternal ทุกตัวเลยนะครับผมพวกเขาเนี่ยทำภารกิจมาแล้วแล้วก็ถูกลบความทรงจำทำใหม่มาถูกไหมแต่การกลับมาเองอ่ะมันอาจจะกลับมาเป็น Ajax ที่ไม่ได้มีความทรงจำในตอนที่อยู่ที่โลกอะไรแบบนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเอาศพมาหรือความทรงจำออกมาอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่แบบว่าโดยจากที่เข้าใจกันในตอนนี้ก็คือความทรงจำมาเก็บไว้หลังจากที่เกิดการเกิดขึ้นของ Celestial ถูกไหมปุ้งเกิดมานะครับผมก็เอาตัวของ Eternal เนี่ยกลับมาลบความทรงจำแล้วก็ส่งไปทำภารกิจใหม่ก็เรียกได้ว่าความทรงจำอาจจะเหมือน set back ไปหน่อยหนึ่งเช่นการกลับมาของกิลกาเมสเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นตัวร้ายมาจัดการกับเหล่า Eternal บนโลกกลับมาแบบไร้ความทรงจำไงกลับมาแบบเป็นกิลกาเมสที่ไม่ได้มีความทรงจำของโลกใบนี้อยู่อะไรแบบนี้ก็เรียกได้ว่าก็อาจจะมาสู้กับตีน่าก็ได้นะก็เป็นอะไรที่บาดหัวใจคนดูมากๆเลยแต่จากรูปการที่ดูมาในตอนนี้นะครับผมยังไง Eternal ก็น่าจะคืนชีพออกมาได้นะครับอย่างแน่นอนเลยแหละชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Eternal นะครับผมเออนะครับแล้วนี่ก็คงจะเป็นคำตอบของวันนี้ก็ไม่รู้จะตอบอะไรให้ยาวกว่านี้แล้วนะครับเพราะเรื่องมันก็มีแค่นี้จริงๆในหนังก็ดูจะเปิดเผยมาหมดแล้วว่ามันเป็นหุ่นยนต์แล้วหุ่นยนต์มันก็คงซ่อมได้สร้างใหม่ได้เนาะความทรงจำก็มีเก็บตุนเอาไว้แล้วนะครับในหนังเองก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับผมแต่ในหนังเนี่ย Eternal ไม่ใช่หุ่นยนต์นะหากใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับ comic เนี่ยก็ไปติดตามชมกันได้ในช่อง Comic World Story ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้กระผมลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ